คุกเข่าค่ะมาข้างหน้าเลยนะคะ Slot Machine เชิญเลยค่ะ โอเคชิดๆกันหน่อยนะคะชิดๆกันหน่อยนะคะถ่ายภาพได้เลยค่ะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะคะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันด้วยนะคะคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะคะวันที่ 9 สิงหาคมคือวันพรุ่งนี้แล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะให้กำลังใจด้วยถือว่าเป็นงานกำกับภาพยนตร์ครั้งแรกเลยของแดนวรเวชแล้วก็ร่วมแสดงด้วยนะคะรับรองว่าสนุกกันแน่นอนเลยค่ะและตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับไทยประกันค่ะไทยประกันชีวิตนะคะดูแลชีวิตคนไทยค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์ควิกแสบค่ะโรงเรียนดนตรีสยามกลการนะคะสถาบันดนตรียามาฮ่าในนามบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยคาฟิเทคโนนะคะขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับเราผู้สนับสนุนของเราด้วยแล้วก็รวมถึงนักแสดงด้วยค่ะ และที่พลาดไม่ได้ค่ะที่พลาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ SF4 Cinema ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ด้วยนะคะที่ใช้สถานที่ให้เราได้มาจัดงานกันในวันนี้ด้วยนะคะและหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะคะรอบ 2 ทุ่มตรงนะคะวันนี้ถ้าเกิดพี่ๆสื่อมวลชนอยากจะสัมภาษณ์เดี๋ยวติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของดาด้าแล้วนะคะสวัสดีค่ะ